ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องรวยแล้วรวย Channel เชิญท่านผู้ชมมากินข้าวเที่ยงนำกันเนาะค่ะเนาะ กับข้าวกะหลายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีส้มตำเนาะค่ะเนาะ ลาบ มีผัก
เป็นเอายอดเข้าไปที่เดียว
ต้มปลาช่อนนะคะ
ค่ะ ต้มปลาช่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ แม่ครัวตำบักหุ่ง <laughs> แม่ครัว
แม่ครัวหัวเห็ด
เราช่วงนั้นก็มีตำบักหุ่ง
เอาแม่เก๋เอาไปพูดนะ
มันง่ายเกิน บ่ได้กินน้ำหมู่เด้อ
ที่ยังบ่ได้กิน ตำบักหุ่ง ข่อยกินเบิดซุอย่างให้กิน ไปโทษ ขอปลาด้าข่อยหัวสามมาตอนนี้นะแม่
มีหยังกิน
เอาถุงเปล่ามา ข่อยจะถุงนะ ถุงพลาสติกเปล่า ไม่หยังได้บัดนี้ ข่อยใส่ดู ไม่ได้กินตรงนี้หมู
มันเดี๋ยวให้หมาเบิ่งกัน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่หยัง
ตำบักหุ่งอยู่ไส
จัดมารายการมา กินมา
ลาบหมู
พี่แล้วต้มปลาแม่ จับมา
ค่ะ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ
เอาสองครกแล้ว ครกแรกกับครกที่